Carlyn นะคะ รุ่นนี้เป็น cozy ไซส์ M นะคะ ซึ่งเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุด ทรงเขาจะเป็นแบบคล้ายๆอานม้าแบบนี้เนาะ ทรงแบบแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นแบบผ้านิ่มๆ เหมือนลักษณะของ Carlyn เลย ก็ที่สำคัญนะคะ รุ่นนี้จะปรับสายได้นะคะ ด้วยการดึงแบบนี้ค่ะ แล้วก็รูดนะคะ ลูกค้าจะทำเป็นคาดอกแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าลูกค้าจะทำเป็นสะพายข้างนะคะ สะพายขึ้นไหล่แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ด้านในนะคะใส่ของได้เยอะนะคะ ใส่กระเป๋าเงินใบยาวได้เลยรุ่นนี้นะคะ นี่มีถุงผ้าให้ แล้วก็จะมีแบบช่องซิปตรงนี้ให้อีกหนึ่งช่องนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำนะคะ สีดำแบบนี้ อะไหล่จะเป็นสีทองค่ะ แล้วก็อีกสีหนึ่งนะคะ จะเป็นสี taupe นะคะ สีนี้ก็คือขายดีมากๆเช่นเดียวกันนะคะ นี่เลยเป็นสี taupe นะคะ ออกโทนแบบเทาๆน้ำตาลหน่อยนะคะ ครอสออกมาก็จะอยู่ประมาณนี้ แล้วก็ปรับสายได้เช่นเดียวกันนะคะ ที่ปรับสายคือสวยมากค่ะทุกคนเป็นแบบนี้เลย ใครชอบนะคะ สั่งซื้อได้เลยนะคะ อันนี้สี taupe นะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสีดำนะคะ สั่งได้เลยค่ะ